ไป หลังจากนี้เราจะไป อาบน้ำกันต่อนะครับ เล่นกันมามอมแมมแล้วครับเดี๋ยวไปอาบน้ำ ที่สระใกล้ๆนี่ครับ ไปแก้วไป ไปแก้ว แก้วคนสวย <laughs> ดูเดิน เล่นกันมอมแมมเลยครับตัวนี้เหลืองเลยครับ อ่าถึงสระน้ำแล้ว เดี๋ยว อ่าไปไปไปอีกนิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะขอลงก่อนแป๊บนึงนะครับ ให้แม่ฉายส่งลงตรงนี้ ถ้าผมลงขี่ช้างไปถ่ายคลิปนะครับ กลัวโทรศัพท์ตกน้ำเปียกน้ำ เฮ้ยไปอาบน้ำกับพี่เว้ยดื้อ มาอาบน้ำเอ้ย พี่ดื้ออาบน้ำ ก็เล่นน้ำสองสองพี่น้องเขาได้ชนกัน เล่นน้ำสองพี่น้องเขา โอ้พี่นุพี่นุมุดน้ำ <laughs> กลับด้านกลับด้าน นะ พี่นพนี่มุดน้ำเก่งเอาเรื่องเหมือนกันนะ มุดดูครับมุดมุดเล่น ดูแก้ตาดูแก้ตา อุ้ยไปลึกนี่น่ะ ไหนไหนน้องตัวว่ายน้ำว่ายน้ำโชว์หน่อยว่ายน้ำ ดูพี่นพอู้พี่นพว่ายน้ำเก่ง พี่นพว่ายน้ำเก่งมากเลยครับ ถึงแล้วถึงแล้ว อะ
ห่วงลูก
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ ไม่ใช่เขาก็ห่วงห่วงจะตา
มามามา มาขึ้นมา
เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เอ๊ะปะปะปะ ปะชายปะขึ้นเลย ชาย ไปเร็ว
หายมาลงมา หายมาไม่เอาไม่เอาเลยเพิ่งไม่เอามานี่มานี่ หายมา มา หายมามามาไปลงมา มาเร็ว มามา มา มา มาลงมามามา ดันให้ขึ้นมาก่อน มา
โอ้ โหแก้ว
ไปทำอย่างนี้บ้านนี้นี่ เร็วๆมาแม่มา ดันลูกขึ้นมามานี่มา
เล่นติดใจไม่อยากไปเลย
มาลงน้ำมา หามา
อาบน้ำสะอาดไหมครับ เหมือนจะสะอาดแต่ผมว่าก็สะอาดมานิดหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่สะอาดที่สุด
เดี๋ยวก็เล่นอีก
เพราะว่าดูจาก ความดื้อของช้างบ้านนี้แล้วคงจะไม่มีความสะอาดครับ
ไหนนก
อยู่นี่
นกงานนก
เรื่องความสะอาดความสวยนี่ตัดออกไปก่อนนะครับ เรื่องความ มอมแมมขี้ดื้อนี้ ต้องยกมาให้เป็นอันดับที่หนึ่งนะครับไปนะนั่น ไม่ใช่ เออแต่สีย่างกับปลา โดยเฉพาะลูกสาวหลานี้ ความสะอาดนี่ตัดทิ้งได้เลยครับลูกสาวหลานี่ ทุกครั้งนะทุกครั้งที่เราเอาช้างออกมาป่านี่นะ ว่าจะไปว่าจะไปปล่อยที่ไหนเราก็จะให้เขากิน ปล่อยเขากินตามอิสระเขานะครับให้เขาเลือกอาหารเอา ว่าเขาเจอ อาหารอันไหนที่อยากกินให้เขาเลือกกินเอานะครับ เพราะว่าอาหารป่าแต่ละอย่างแต่ละชนิด ที่ช้างกินมันต้อง มีสรรพคุณ ที่แตกต่างกันไปแล้วก็ต้องเป็นสรรพคุณที่ดีแน่นอนครับ นี่ก็พี่นกขี้ดื้อ พี่นกขี้ดื้อกินใบไผ่ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะขอปิดคลิปไปแล้วนะครับผม ก็จะ บอกลาบ๊ายบายกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับไปแล้วครับผมกลับบ้านก่อนครับ